อาคารสถานที่ห้องแต่งตัว
ทำไมมีปัญหา
อาหารการกินทุกอย่างคือแบบดีแฮงครับ
น้ำตามันไหล
ดีใจที่ได้มามื้อนี้นะครับ การต้อนรับ แล้วเพิ่นก็มีหวออันนี้ผมใช้บ่เป็น ท่านพ่อข้าวเพิ่นก็
อืม
มันต้องใช้จั่งใดอะครับ
กดค้าง
ลืมปิดกล้อง เพราะว่าปรับสีมันไหม
กดค้างขวามือแล้วเว้ากับไผก็เว้า
อ๋อ
มาก
พี่หนุ่ม
หนามัน
มีอะไร
อืม
ดีแล้วครับเนาะ
อ้ายบ่เคยมีแหมล่ะ
ยินดีเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับขอโทษหลายๆอ้ายบ่เคยมีนะ
เอาผิวใส่
อ้ายบ่เคยมีแบบนี้แหมอ้ายเลยลองเบิ่ง
จ้า
มันไม่ได้
เพิ่นเอาอิหยังมาเบิ่งอยู่ผมว่าแม่นโทรศัพท์ยี่ห้อซีเมนส์คือสมัยเก่าแหมครับ ผมว่ามันโทรศัพท์ยี่ห้อซีเมนส์ เอาไอ้ชุดเพชรไปให้น้องแหน่
สีม่วงเหรอ
แม่นครับ
ไอ้บอยจะเอาดูหลายแซ่มาคอยจะตายแล้วนี่คืนเสียงบอยทีนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ผู้ใด
นั่งอยู่นี่
โอ้แต่ก็น่า คุ้นมากเลยนะครับช่างแต่งหน้าเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหน
อืม
ก็ชอบไปทักผิดไงอยู่บ้านแต่บ้านเจ้านะว่าอันนี้อาจารย์น่ะที่ออกคลิปนะ ไปทักกันก้อนม้อยมาชอบไปหนาไปมาด้วยเนี่ย
แม่นี่ดอกเป็นคุณหนาเลย
ครับ เอาชุดไปให้น้องบิ๊ก พี่น้องมื้อนี้ผมผิดพลาดอยู่ลืมเอาชุดมาให้แพรวพราว เลยเสียนั่นว่าผมอยู่ได้นี่ ชุดหมอลำ นะครับ